หรือธัมโมหรือสังโฆบ้างนะไม่มากก็ขอให้ได้วันหนึ่งวันหนึ่งอย่าปล่อยอย่าวางนี่คือธรรมะอันเลิศเลอที่ควรจะครองหัวใจเราได้เราอย่าปล่อยวางให้ดูดไม้ดูดมือไปเหลือตั้งแต่ฟืนแต่ไฟเผาไหม้เราไปทุกวันทุกคืนไม่เป็นประโยชน์อะไรเลยเป็นความเสียหายอย่างมากจึงขอให้ท่านทั้งหลายได้นำอรรถนำธรรมนี้ไปปฏิบัติ ให้มีความสงบใจบ้างด้วยธรรมเป็นน้ำดับไฟเอาพุทโธพุทโธหรือธัมโมหรือสังโฆเข้าไป กลมกลืนกันกับธรรมมีสติกำกับรักษาไว้ให้ดีให้ใจมีความคิดนึก ปรุงอยู่กับธรรมนี่ความคิดเป็นธรรมเรียกพุทโธคือคิดเป็นธรรมคิดเป็นเรื่องโลกเรื่องสารคิดเป็นกิเลสเอาไฟมาเผาเราทีนี้เอาธรรมเข้าไปแทนที่เป็นน้ำดับไฟให้ภาวนาให้มีจิตใจสงบเย็นพอจิตใจมีความสงบเย็นได้บ้างแล้วเราจะเห็นคุณค่าแห่งหัวใจของเราที่ครองกันมาตั้งแต่วันเกิดจะได้เห็นคุณค่าในวันที่